ลูฟี่จะไม่ล้มเหลวเหมือนจอยบอยในอดีตใช่ไหม จะเป็นยังไงนั้นเนี่ย เดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าครับ
คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะ
เอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำเกี่ยวกับลูฟี่แล้วก็ตัวของจอยบอยว่าลูฟี่นั้นเนี่ยจะไม่ล้มเหลวเหมือนจอยบอยใช่ไหม แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ากดกันแล้ว แล้วก็ถ้ามีรูปภาพหรือว่าคำพูดไหนที่ทำให้เข้าใจผิดเนี่ยต้องขออภัยไว้นะคลิปนี้ด้วย ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งแน่นอนนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นกันแล้วนะว่าลูฟี่เนี่ยได้ปลุกพลังของผลปีศาจเนี่ยตื่นขึ้นมานะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นพลังที่เมื่อ 800 ปีที่แล้วเนี่ยจอยบอยจะเป็นคนใช้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการยืนยันได้จากตัวของช้างสุนิชาว่าช้างสุนิชานั้นเนี่ยพอลูฟี่เนี่ยได้ปลุกผลปีศาจให้ตื่นขึ้นนะครับผมนั่นก็คือผลปีศาจสายโซออนนะครับผลฮิโตฮิโตะพันสัตว์มายาโมเดลนิกะนะครับหรือว่ามนุษย์ในตำนานนะครับผมนิกะนั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็นผลปีศาจสายโซออนที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากนะครับเราก็จะเห็นจากการต่อสู้กับไคโดแล้วว่าลูฟี่เนี่ยประยุกต์ใช้นะครับในแต่ละท่าได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วบวกกับว่าผลปีศาจนี้เนี่ยพวกรัฐบาลโลกหรือว่าพวกห้าผู้เฒ่าโกโลเซเนี่ยก็พยายามที่จะตามหาแล้วก็ครอบครองมาในระยะเวลา 800 ปีนี้เนี่ยก็คือตามหาตามล่ามาตลอดเลยนะครับและด้วยความที่ว่าเป็นผลปีศาจที่มีชีวิตจิตใจก็สามารถหลบเลี่ยงหลบหนีไปได้นะครับถึงแม้ว่าในครั้งหนึ่งเนี่ยก็เคยทำสำเร็จในการที่เอามันมาครอบครองแล้วนะครับนั่นก็คือครั้งที่อยู่กับฮูฮูใช่ไหมที่ฮูฮูเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่นะครับที่คอยเฝ้าระวังการขนย้ายผลปีศาจนี้นะครับแต่ก็ยังถูกแย่งชิงไปได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่รู้เป็นเวรเป็นกรรมอะไรของพวกห้าผู้เฒ่านะครับที่ไม่ได้ผลปีศาจนี้ไปสักทีนะครับก็อย่างที่บอกไปว่ามีชีวิตจิตใจ ซึ่งแน่นอนนะครับอย่างที่เราได้บอกไปว่าตัวของลูฟี่นั้นเนี่ยณตอนนี้เนี่ยเกือบมีทุกอย่างเหมือนจอยบอยแล้วนะครับผมนั่นก็คือมีผลปีศาจที่เหมือนกัน แล้วก็การปลุกผลปีศาจให้ตื่นขึ้นเนี่ยก็น่าจะเหมือนกันด้วยนะครับเพราะว่าตัวของห้าผู้เฒ่าเนี่ยได้มีการบอกว่าตัวของผลปีศาจนี้เนี่ยไม่ได้มีการตื่นขึ้นมาหลายศตวรรษแล้วนะครับและณตอนนี้เนี่ยมันก็ได้ตื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งแน่นอนนะครับเราเนี่ยได้เห็นฝีไม้ลายมือนะครับหรือว่าบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับผลปีศาจนี้ไปบ้างแล้วนะครับว่ามีความสามารถอะไรบ้างแล้วก็แข็งแกร่งยังไงนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนว่ามันน่าจะเป็นบางส่วนนะครับเพราะว่า น่าจะยังไม่ได้แบบว่าปล่อยของออกมาแบบ 100% หรอก ซึ่งเราเห็นแค่นี้เนี่ยเรายังมองว่าลูฟี่เนี่ยแข็งแกร่งมากๆแล้วใช่ไหมครับและจอยบอยคนที่เคยใช้มาก่อนเนี่ยน่าจะใช้ได้ดีกว่าลูฟี่นะครับผมและคิดว่าน่าจะแข็งแกร่งมากกว่านี้นะครับแต่ทำไมจอยบอยเนี่ยถึงได้ล้มเหลวในการทำสัญญานะครับผมกับเกาะมนุษย์เงือกนั่นเองซึ่งมีเหตุผลอะไรนะครับผมตรงนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาและด้วยการล้มเหลวของจอยบอยในครั้งนี้หรือเปล่าที่ทำให้สหายของเขาอย่างสุนิชาเนี่ยต้องถูกลงโทษนะครับผมโดยการที่ว่าตัวของสุนิชาเนี่ยก่ออาชญากรรมนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นอาชญากรรมเดียวกับจอยบอยหรือเปล่านะครับถึงได้ถูกโทษตัดสินให้เดินอยู่ในทะเลแบบชั่วนิดนิรันดร์นะครับผมโดยที่จะทำอะไรได้นั้นเนี่ยจะต้องได้รับคำสั่งเท่านั้นนะครับผมซึ่งณตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจากการล้มเหลวของจอยบอยไหมนะครับที่ทำให้เกิดเรื่องราวแบบนี้นะครับและก็ยังมีจุดที่สงสัยเกี่ยวกับตัวของสุนิชาตรงที่ว่าไอการที่สุนิชาโดนลงโทษนั้นเนี่ยมันเป็นการลงโทษจากฝั่งไหนกันแน่นะครับผมระหว่างศัตรูของจอยบอยอย่างพวกรัฐบาลโลกหรือว่าไอพวกกษัตริย์20 พระองค์ในสมัยอดีตนะครับหรือว่าตัวจอยบอยเองกันแน่นะครับที่เป็นคนสร้างความปลอดภัยให้กับสุนิชานะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนนะครับแต่ถ้าเป็นในรูปแบบหลังเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าตัวของจอยบอยในอดีตเนี่ยที่กำลังจะเสียท่าให้กับพวกรัฐบาลโลกในอดีตนะครับผมก็อาจจะสร้างความปลอดภัยให้กับพวกพ้องหรือว่าสหายของเขาอย่างสุนิชาก็เลยลงโทษไปแบบนั้นนะครับหรือว่าอาจจะทำให้สุนิชาเนี่ยเดินอยู่ในทะเลแบบนั้นนะครับเพื่อรอสัญญาในอนาคตนะครับผมที่ตัวของจอยบอยเนี่ยเขาได้ให้สัญญาไว้กับเกาะมนุษย์เงือกนะครับว่าเขาเนี่ยขอโทษที่ผิดสัญญาใช่ไหมแล้วเขาเนี่ยได้บอกว่าและสัญญาว่าจะมีคนเนี่ยมาทำให้สำเร็จในอนาคตนะครับจอยบอยเนี่ยรู้เรื่องนี้อยู่แล้วหรือเปล่านะครับก็เลยทำให้ตัวของสุนิชาเนี่ยปลอดภัยโดยการให้สุนิชาเนี่ยเดินวนอยู่ในทะเลแบบนั้นนะครับแล้วก็จะเหมือนกับพวกเกาะมนุษย์เงือกนะครับที่เขาเนี่ยผิดสัญญาก็จริงนะครับแต่เขาเนี่ยก็ได้ทิ้งเรือโนอาเอาไว้นะครับผมเพื่อให้เป็นเรือแห่งพันธสัญญานะครับเพื่อรอในวันที่เขาในอนาคตอีก800 ปีเนี่ยจะกลับมานะครับจริงๆแล้วสุนิชาเนี่ยอาจจะได้ในรูปแบบนี้ก็ได้นะครับผมได้ในรูปแบบนี้หมายถึงได้สัญญาในรูปแบบนี้นะครับมันจึงทำให้พอจอยบอยที่เป็นลูฟี่เนี่ยตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสุนิชาเนี่ยจึงเพ่งเข้ามาที่วาโนคุนิเลยนะครับแล้วก็ได้มีการพูดขึ้นมานะครับในทำนองแบบว่าคิดถึงเหลือเกินเสียงหัวใจที่ดังเป็นจังหวะแบบนั้นจอยบอยนี่จอยบอยรู้สึกเหมือนเจ้าเนี่ยอยู่ตรงนั้นเลยนะครับผมซึ่งนี่เนี่ยมันก็อาจจะเป็นการยืนยันได้นะครับว่าจอยบอยเนี่ยได้กลับมาแล้วนะครับแต่อาจจะเป็นในเวอร์ชั่นของลูฟี่นั่นเองนะครับเพราะว่าตัวของสุนิชาเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่า เหมือนนะครับผมเหมือนนั่นก็คือไม่ใช่แต่ก็คล้ายๆกันอะไรทำนองนี้นะครับผมก็เลยอาจจะทำให้เป็นในรูปแบบนี้หรือเปล่าที่ตัวของสุนิชานั้นเนี่ยถูกลงโทษแบบนี้นะครับผมซึ่งสิ่งที่ลูฟี่เนี่ยจะไม่ล้มเหลวเหมือนจอยบอยเนี่ยนั่นก็คือการปลดผนึกนะครับตัวของสุนิชานะครับจากการที่เขาเนี่ยถูกลงโทษนั่นเองนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าปลดผนึกออกมาแล้วเนี่ยสุนิชาเนี่ยจะเป็นในรูปแบบไหนนะครับอาจจะพูดได้ตลอดเวลาเลยหรือเปล่าโดยที่ไม่ต้องสื่อสารแบบว่าทางจิตแบบนี้หรือเปล่านะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอดูกันแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยนะครับนั่นก็คือการที่ต้องไปทำสัญญานะครับผมกับพวกเหล่ามนุษย์เงือกนะครับที่จอยบอยในอดีตเนี่ยเคยสัญญาไว้นะครับแล้วก็ล้มเหลวไปลูฟี่เนี่ยก็ต้องทำขึ้นมานะครับผมนั่นก็จะทำให้ลูฟี่นั้นเนี่ยไม่ได้เป็นการที่ว่าล้มเหลวเหมือนจอยบอยในอดีตนะครับผมแต่การไปถึงเกาะสุดท้ายเนี่ยจอยบอยเนี่ยน่าจะไม่ล้มเหลวหรอกเพราะว่าเขาไปถึงแล้วนะครับผมแต่มันก็ยังมีจุดที่งงๆอยู่นะครับว่าจอยบอยเนี่ยที่มีพลังเทพพระอาทิตย์นิกะขนาดนี้นะครับผมต่อสู้ได้เป็นอิสระขนาดนี้เนี่ยทำไมถึงถูกขัดจังหวะหรือว่าทำไมถึงถูกขัดขวางได้นะครับและไอภารกิจที่ทั้งเกาะมนุษย์เงือกนะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นตัวของสุนิชาเองเนี่ยทำไมถึงล้มเหลวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าไอ้พวกกษัตริย์20 พระองค์ในอดีตหรือว่ารัฐบาลโลกในอดีตนั้นเนี่ยมีของดีหรือว่ามีพลังอะไรกันแน่นะครับผมที่สามารถกำจัดจอยบอยได้ขนาดนั้นนะครับหรือว่าสามารถทำให้จอยบอยเนี่ยล้มเหลวในภารกิจได้ขนาดนี้นะครับผมก็ต้องรอดูกันนะครับว่ามันจะเป็นพลังในรูปแบบไหนและจะโหดเท่ากับจอยบอยหรือเปล่านะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยยังคงมีภาคต่ออีกหนึ่งคลิปนะครับผมซึ่งน่าจะได้ลงตอนเช้าในวันพรุ่งนี้นะครับผมจะเป็นภาคที่เราเนี่ยจะได้มาดูกันนะครับว่าตัวของเทพเจ้าอย่างนิกะเนี่ยน่าจะมีคู่ปรับเป็นเทพเจ้าเหมือนกันนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าตำแหน่งเทพเจ้านั้นเนี่ยยังเหลืออีก3ตำแหน่งนั่นเองนะครับผมแต่จะเป็นใครหรือว่าจะมีใครกันบ้างนั้นเนี่ยก็ต้องมารอดูในคลิปวันพรุ่งนี้กันดีกว่านะครับว่าจะมีการพูดคุยนะครับหรือว่าจะมีการพูดถึงใครบ้างนะครับที่พอจะมารับตำแหน่ง3ตำแหน่งนี้ได้นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปยังไงหรือว่าพูดผิดหรือพูดไม่ถูกใจพี่ๆบางคนตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยไว้นะคลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ